รู้สึกสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผมเนมอนนะครับวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมวันนี้ก็ หายกันไปนานเลยนะครับผมประมาณ2 สัปดาห์หรือ3 สัปดาห์นี่แหละ นาน <laughs> นะครับผมก็จะมา คือผม รู้แล้วว่าทำไมมันแหลก ตอนนั้นมันอากาศร้อนก็เลยโทรศัพท์ ร้อนก็เลยแหลกนะครับผมกับเกมนี้ วันนี้ผมก็จะมาเล่น นี่เลยปืนนี้ครับผม skin หัวกะโหลกนะครับผม ไป แล้วก็ปืนตะปูด้วย ปืนใหม่ sniper จะโอดทำไม เอาเพื่อนมายิง ยิงเพื่อนเลย นะครับผม โอ้ แหม หลบ สไลด์หลบทางเหรอ สวย เก็บสอง ยิงไม่โดน มันเล่นนานกับนิ้วแข็งๆหน่อย <laughs> เป็นไงล่ะ โอ้โอ้โอ้อะไรอะไร ตายไปดิ ตาย โอ้สไลด์เลย ตึงอยู่ตึงอยู่ตานี้ มันเล่นนานด้วย สวย ทำไมมา ยุมกันอะไรตรงนี้เนี่ย ยุมใครตกราวนี่ด้วย สวย ตัวเดียวเพื่อน สวย ประมาณนี้เนาะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะ เดี๋ยวตาหน้าผมจะใส่หูฟังนะครับ พอดีผมรีบอัด เฉยๆ <laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอก สวย
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
บอกเลยจะ จำๆครับผม
Stealth chopper on standby.
บอกเลยฟาร์มทีนี้
Stealth chopper inbound.
ห่างหายไม่นานครับกับเกม Call of Duty ที่ผมเล่นมา ถือว่า drop ลงเยอะเลย นะครับผม ได้หมดเนี่ย
Keep on them. We're winning this one.
อู้ขอบใจเพื่อน สุดท้ายผมก็ไม่ได้ฆ่า <laughs> ไม่ได้พูดผม ก็ได้บีพีเหมือนเดิม จะใส่หูฟังแป๊บ มา และ ไปเล่นอีกสักตานะครับผม ขอด่านนี้ละเพื่อนเอ้ย โอเค เล่น skin กระโหลกแล้วผมจะพาไปเล่น skin ฟรีด้วยนะครับผม นี่เลย NKCC skin นี้ครับ skin เครื่องบินนี่ ลายแบบเหมือนจะเป็นแบบ รูปเครื่องบินนะ ถือว่าก็สวยอยู่นะครับผม แต่เวลาเล่นนี่ก็หนักหน่วงเหมือนกัน แต่โคตรนิ่งนะ ผมชอบปืนนี้ หนักหน่วงหนักหน่วง มันยิงหัวง่ายด้วยประเด็น โอ้โห โอ้โห มันยิงแม่นจังวะ ยิงแม่นเกิน แหม แหม โอ้โห ไม่ได้สักคิวเลย เพื่อนแย่งหมด คิดว่าตามนี้ผมจะได้กี่คิวนี่ โดนเพื่อนแย่งหมดเลย ยิงทะลุกำแพงแต่ไม่ตาย ตายอย่างอนาถเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนแย่งอ่ะ ไอ้ห่า โดนป่าเลยทีนี้ นี่ฮะ เอาเน็ต ปิงอีกโอ้ ช่วงนี้เน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้นะ อยู่ดีก็บั๊กเฉยเน็ต99เป็นทุกเกมเลยครับผม สาเหตุน่าจะเป็นเน็ตปิงนะ เนี่ยก็เน็ต ปกติดีนี่ ทำไมวะงง ไปพาเล่นอีกตาหนึ่งตาท้ายนะผม เน็ตปิงเฉยยิงไม่โดนสักคน ได้คิว2คิวนี่ แรงใหญ่ ไม่รู้ว่าจะแพ้ ตานี้จะแพ้มั้ง ตาย เล่นปืนเหมือนผมด้วย ยิงกันจะฝั่งซ้าย เพื่อนในยิงตายไปแล้ว ตายยังน่าจะตายแล้ว ไม่ได้แอมผมหรอกนะนี่ ตอนนี้ มาดีมาดีมาดี เอาไป อู้ อะไรเนี่ย ตอนนี้มาดี โอ้โห ได้โชว์เทพสักที <laughs> เมื่อกี้เน็ต <coughs> เกมที่แล้วเน็ตปิง ตอนนี้ผมขอ ปืนกระโหลกหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกผมจะ อัพเวลมันต่อ ไปเลยลูกพ่อ สวย มาได้ยังไงอ๋อ skin นี้ยังสวยเลยนะครับผม ตกใจหมด ผมอยู่นี่ครับผม หลบมุมทำไม โอ้โหซ้ายก็มาขวาก็มี ยิงลงไงเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งตัวเฉยๆนะเมื่อกี้เนี่ย สวยจบแล้วครับผม <laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป โอเค ถือว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผม อาจจะไม่ผิวเกาะเหมือนแต่ก่อนนะครับผม หรือกัก หรือ อีกแปลงหนึ่งก็คือ กากเหมือนเดิมครับผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบาย